สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Channel ครับ วันนี้ครับอยู่กับอ้นอัครวัตรครับ
และผมไต้ฝุ่นจากเพชรครับ
และที่พวกเราสองคนยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือมอเตอร์โชว์นั่นเองครับ
อ้นรู้ไหมว่าครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้สิ ผมไม่ได้อ่านมา
โอ้โหเนี่ยอ่านป้ายครับอ่านป้ายครั้งที่
ฮะ
46 ครับ
46 แล้วเหรอโอ้ยและครั้งที่ 45 คุณไปไหนอ่ะ
ไม่ได้มาเด้
<laughs> อ่ะภายในงานในวันนี้มีอะไรบ้างครับคุณไต้ฝุ่นนะ
เขามาภายใต้แนวคิดสนทนาภาษายานยนต์ครับบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับฝุ่นอยู่ที่บูธอีซูซุนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 นะครับ วันนี้ที่บูธอีซูซุมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปถามผู้บริหารเขาเลยครับ สวัสดีครับพี่ท็อปปีนี้อีซูซุขนอะไรมาให้เราดูกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ก็ปีนี้เรามีคอนเซปต์ใหม่ก็ว่า Isuzu Trusted Buddy ครับ Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยนะครับ ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่บอกว่า Isuzu เราเนี่ยได้อยู่เคียงคู่สังคมไทยมายาวนานมากนะครับ 60 กว่าปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าเราเอารถตัวที่เรียกว่าตัวตำนานของเรานะครับ
ครับ
ตัวมังกรทอง TFR นะครับ ก็เรามา restore แล้วก็มาทำ modify นะครับทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานเกิดขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับ
ครับ
เป็นรถต้นแบบที่เราทำขึ้นมาเขาเรียกว่า resto mod ก็คือ restoration กับ
ครับ
modernization นะครับ ก็คือเอารถตัวเก่ารถคลาสสิกเนี่ยนะครับ
ครับ
มาทำขึ้นมาโดยเอาความเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้าไปในรถคันนั้น
ผมเห็นไฟน่งไฟหน้าตัวแดชบอร์ดก็จะเป็นดิจิตอลมาแล้วแต่รูปทรงยังแบบคลาสสิกแบบตัวมังกรทองตรงนั้นเลย
นะครับ ใช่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 ครับ ก็คือ ถูกต้องครับก็คือตัว body เนี่ยเป็น body เดิมๆชาซีเดิมของเขานะครับแต่เราก็เอาเครื่อง
ครับ
2.2 นะครับ
ครับ
เข้าไปใส่เอาเกียร์ใหม่ใช่เครื่อง 2.2 ครับแล้วก็เกียร์
อ๋อเป็นเครื่อง 2.2 ครับอันนี้
8 speed เข้าไปใส่นะครับก็คือช่วงล่างก็คือช่วงล่างใหม่
อ๋อ
ก็เป็นปีกนกนะครับ coil spring แล้วอะไรครับซึ่งของเดิมมันจะเป็น torsion bar อะไรเงี้ยครับเราก็เอาตัวเขาเรียกว่า
ครับ
modern เนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยใส่เข้าเป็นรถคันเก่านะครับเป็นเขาเรียกต้นแบบ ก็ท่านใดเขาเรียกว่าระลึกความหลังนะครับ
ครับ
รถ TFR มังกรทองครับอยากเห็นภาพเป็นไงเรามาดูได้ที่งานนี้
ถ้าผมซื้อไปไม่กล้าขับต้องเก็บใส่หิ้งไว้ครับ
<laughs> ใช่ครับนะครับแล้วก็นอกจากรถคลาสสิกหรือรถที่เราทำเป็นตำนานขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีรถตัวเรียกว่ารถตัวปัจจุบันมาท่านได้ชมกันไม่เป็นรถ
ของหายาก ครับ
standard ก็มีหรือว่ารถแต่งต่างๆนะครับที่บอกว่าเราแต่งมาได้แบบโอ้โหมันหลากหลายสไตล์เลยนะครับ
ใช่ผมเห็นมีกระบะมีแบบดัดแปลงด้านหลังแล้วก็มีทั้งเครื่อง
ใช่
2.2 แล้วก็เครื่อง 3,000 ด้วย
ใช่ถูกต้องครับอย่างเช่น MU-X เนี่ยนะครับเราก็มีการตกแต่ง
ครับ
MU-X เป็นเขาเรียกว่ารุ่น standard ก็มี หรือว่าตกแต่งเป็นรุ่น sport
อืม
racing ดูแบบรถโหลด 3.5 นิ้วอะไรเงี้ยโหลดแบบสวยๆ
เอาใจสายซิ่ง
ใช่หรือว่าอยากใครอยากเป็นพวก outdoor lifestyle อย่างเงี้ยครับเราก็เอาตัว
ครับ ครับ
MU-X เนี่ยเราตกแต่งยกสูงเป็นออฟโรดหน่อย มีเต็นท์ตกแต่งบนรถอะไรเงี้ยครับเราก็ ตกแต่งหลาย ๆ แบบเลยนะครับหรือว่าจะเป็น V-Cross นะครับที่แต่งแบบสุด ๆ เลยนะครับทั้งช่วงล่างทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับตัวกระบะลอยนะครับตู้อะไรต่างๆที่สามารถที่จะตกแต่งหลากหลายรูปแบบนะครับก็ท่านใดสนใจว่ารถอีซูซุเรานะครับแต่งได้ขนาดไหนเนี่ยมาชมกันได้ที่งาน
ครับ นี่นะเหมาะกับประเทศไทยมากนะครับ อยากจะดัดแปลงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรายังไงนะอีซูซุก็อยู่คู่เคียงข้างคนไทยแน่นอนครับ
ครับ